สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาติดตาม เกี่ยวกับแหนแดงเหมือนเดิมนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผม ก็จะพามาดูการเจริญเติบโตนะครับ ว่าแหนแดงที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ มันเจริญเติบโตไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับผม มีตรงนี้อยู่อีกหนึ่งกะละมังนะครับผม เท่าที่ผมทดลองเลี้ยงดูนะครับ วันนั้นเราทดลองทำมีอยู่3กะละมังนะครับ แต่ก็พอดีได้กะละมังมาจากฟาร์มข้างล่างนะครับ ผมก็ แยก แล้วก็ทดลองเลี้ยงอีก เพิ่มอีกหนึ่งกะละมังนะครับผม จะพามาดูความ แตกต่างระหว่างที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผม อย่างกะละมังนี้นะครับ กับกะละมังตรงนี้นะครับผม ผมจะเลี้ยงแบบ แดด 100% เลยนะครับผม การเจริญเติบโตจะดีมากเลยนะครับผม ส่วน2กะละมังนี้ผมจะเลี้ยงแบบ แดดลำไรนะครับผม ผมจะเลี้ยงตรงนี้นะครับ มันจะมีชายคาอยู่นะครับ ไม่ได้โดนแดด 100% นะครับ แต่กะละมังนี้กับ กะละมังใหญ่นะครับ ได้แดด 100% นะครับผม นี่ครับ การเจริญเติบโตถือว่าไวมากเลยนะครับ นี่ครับ ครบแล้วนะครับ 7 วันนะครับผม เจ้ากะละมังนี้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเมื่อเช้านะครับ ยกออกมากลางแดดนะครับ เพื่อให้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับผม แล้วก็ ต่อไปนี้ ผมจะย้ายไปที่บ่อปลาหลังบ้านนะครับ พอดี มีบ่อปูนนะครับ ที่ใช้เลี้ยงปลาอยู่3บ่อนะครับ ก็จะเอาลงแล้วก็เตรียมพื้นที่ขยายนะครับ เพื่อใช้ผสมอาหารเลี้ยงน้องไก่ในฟาร์มเรานะครับผม นี่ครับผมกะละมังนี้สวยมากเลยครับผม จากทั้งหมดที่มีอยู่ 3-4 กะละมังนะครับ กะละมังนี้การเจริญเติบโตดีมากเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะลองให้ เอาไปผสมอาหาร ให้น้องไก่กินดูนะครับว่า ครั้งแรกจากที่ไม่เคยกินเลยเขาจะกินไหมนะครับผม เดี๋ยวไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปที่มีสาระเกี่ยวกับการทำปศุสัตว์การทำเกษตรนะครับ การลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ